ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ດຽວຈະພາມາເຮັดน้ำจิ้มสุกี้แบบง่ายๆเนาะ แบบบ่ได้ค้างเตาเลยเนาะทุกคน ส่วนผสมก็มี อ่า ซอสหมักเผ็ด น้ำตาลทราย อ่า หัวกระเทียมสับเนาะ แล้วก็หมักงาขาวคั่ว อ่า บักพริกขี้หนูเนาะสับมุ่นๆ แล้วก็ฮากผักหอมป้อมสับละเอียดเนาะทุกคน มีน้ำมันงา ซีอิ๊วขาว อ่า น้ำส้มสายชู แล้วก็หมักนาวเนาะทุกคน น้ำหมักนาว ทุกอย่างแม่น อ่า สองบวงเด้อทุกคน ทำอิดเราก็จะเอาซอสหมักเผ็ดมาเทใส่ถ้วยใหญ่เลยเนาะทุกคน เพราะว่ามันจะคนง่าย หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันงาเนาะทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็น้ำมะนาว เราก็จะมาคนๆๆให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะทุกคน คือสูตรนี้ง่ายๆ ง่ายสุดเลยทุกคน แล้วส่วนผสมหั้นนะก็หาได้ง่ายๆบ่ยากเนาะทุกคน นี่เราก็จะมาคนๆจนกว่าว่ามันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวนั่นแหละทุกคน ในหลังจากที่ว่าผสมเข้าให้มันเป็นเนื้อเดียวละเอียดแล้วเนาะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเอาฮากผักหอมป้อมที่เราซอยไว้เมื่อกี้เนาะมาใส่เลย แล้วก็หมักพริกหมักเผ็ด แล้วก็หัวกระเทียม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่งาขาวลงไปเนาะทุกคน นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แซ่บดีได้ทุกคน สูตรนะคือง่ายๆเลย แล้วข้อยหั้นน่ะจะเฮ็ดเป็นสุกี้ซี้นงัวทุกคน เพราะว่าบ่กินหมูเนาะอยู่นี่หั้นนะ <laughs> ก็เลยเป็นสุกี้งัวนี่ แล้วข้อยก็บ่มีผักกาดขาว มีแต่ผักบุ้งเนาะทุกคน หลังจากนั้นหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ นี่ทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรง่ายๆเลยบ่จำเป็นต้องง้อเตาเนาะทุกคน